ผยความลับสวัสดิการแอร์โฮสเตสจะต้องมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยนะคะ อันแรกเลยก็คือเรื่องของตั๋วฟรีนะ ทุกคนจะได้ตั๋วฟรีหมดนะคะ หรือว่าจะเป็นการซื้อตั๋วในราคาพนักงาน ไม่ว่าจะเป็น ID 90 หรือว่า ID 50 นั่นหมายความว่าสมมติว่า ID 90 ใช่ป่ะ ก็คือจ่ายเพียงแค่ราคา 10%ไง แต่เกิดว่า ID 50 ก็คือจ่ายในราคาครึ่งหนึ่ง 50%อันนี้ก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่า 50 เนี่ย มันก็จะมี เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ขึ้นเครื่องเนี่ยง่ายกว่า 90 อยู่แล้ว อย่างที่ 2 นะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของตัวเองแล้วเนี่ย ยังสามารถเอาตั๋วฟรีอันเนี้ยไปให้เพื่อน ให้พ่อแม่ได้อีกด้วย เช่นอย่างของกาตาร์อย่างเงี้ย สามารถให้เพื่อนได้เลย เขาเรียกว่าเป็นการให้เพื่อนอะสามารถเพื่อนเอาไปเดินทางได้ด้วยอะอันเนี้ยดีมาก ข้อที่ 3 เนาะบางสายการบินที่ base ต่างประเทศนะ ก็จะมีสวัสดิการในเรื่องของที่พักฟรี น้ำไฟฟรี อินเทอร์เน็ตก็ฟรี หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของค่าเดินทางนะคะ ก็จะมีค่าเดินทางด้วยที่สามารถเดินทางจากที่พักเนี่ยไปสู่สนามบินก็ได้ค่า transportation ด้วยซ้ำนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของยูนิฟอร์มทำไมรู้ว่าสามารถที่จะส่งยูนิฟอร์มซักรีดได้ฟรีไม่เสียเงินเลยสักบาทเดียว เวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศนะ ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตาม ได้พักโรงแรมฟรี 5 ดาว กี่คืนก็ฟรีหมด บางที่มี breakfast ให้ตอนเช้าด้วยแต่ว่าบางที่ไม่มี แต่ใดๆก็คือที่พักฟรีจ้า เวลาที่เราเดินทางเข้าไปในสนามบิน เราจะได้ส่วนลดของลูกเรือนะ ได้ลดตั้ง 20%น่ะของเวลาจะซื้อ เครื่องสำอาง ซื้อน้ำหอม ซื้อลำมงลำแมอะไรอย่างเงี้ยลดไปเลยเต็มๆ 20%ตรงนี้แหละแอร์ก็เลยแบบอ่ะได้เลยค่ะ ฉันมีของหิ้วแจกคนที่บ้านเลย ทีนี้เวลาไม่สบายเนาะเราก็จะไปหาหมอตามแบบต่างประเทศทุกอย่างได้ฟรีหมดเลยนะคะ เขาให้เราไปรักษาพยาบาลที่แบบว่าโรงพยาบาลชั้นนำทั่วโลกได้เลยนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลกับเรื่องของการไม่สบายนะ สามารถที่จะเคลมค่ารักษาได้ฟรีเลยค่ะ วันหยุดวันลาพักร้อนก็สามารถลาได้นะคะ บางสายการบินให้ตั้ง 20 วันต่อปี บางสายที่รักจ๋า 30 วันต่อปี บางสาย 15 วันแล้วแต่แต่ใดๆก็คือ 15 20 30 เอาไปเลย บางสายการบินบอกไปเลยละกันกาตาร์แอร์เวย์เนี่ยเขามีบริการตัดแว่นฟรีด้วยจ้าปีละ 1 แว่น ฟรียี่ห้อดีมากเลยนะ ยี่ห้อแบบว่ากุชชงกุชชี่เลือกได้เลยเพราะงบประมาณไปเลย10,000 บาท ตัดแว่นได้เลยจ้ะเอาอะไรก็ได้ ฟรีเลยเลิศแม่แต่อันนี้เลิศสุดนะคะ เวลาจะไปเที่ยวทั่วโลกนะคะ เพียงแค่โชว์ ID card นะ ID card ของลูกเรือเนี่ยมีอิทธิพลมากเลยนะ สามารถเอาไปลดอะไรก็ได้ เอาไปลดที่โรงแรมตามชั้นนำทั่วโลกก็ลดได้เหมือนกันด้วยอ่ะสุดยอดมากๆ